เก็บเลยบัดโอ้ย
แกงแสบแห้งเด้อจ้ะ
แม่นครับ
สีบ่งามแต่ว่าแกงนี่หวานยำกึดกึดกึดโอ้แสบแสบแสบ เอาจะ หมอหน่อยก็น่าหมดเลย เอานะ มันออกมาแห้งให้เพิ่งดำ
ดำอีกครับ โอ้ดอกงามเลยตุกปุ๊กอยู่ นะ
อืม
เป็นขาลายเลือดครับ ดอกงามครับ ขาลายเลือดนี่ครับ งามครับ เป็นขาลายเลือดครับ สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับเช้ามื้อนี้ก็มาพ้อกันกับบ่าวราญกับสาวนงคือเก่าครับ
พบกันวันนี้ก็พอกันเสาร์วันที่ยี่สิบสี่พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเด้อจ้ะ
แม่นครับ
วันนี้ก็พาพี่น้องเขาเราปลาคือเก่าเนาะ
แม่น
แต่วันนี้เขาเปลี่ยนปลาเปลี่ยนหมายเนาะ
แม่นครับ
วันนี้เขามาเริ่มต้นที่วัดป่าโนนทองเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ในเขตตำบลไหคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ เขาก็สิหาเบิ่งป่าโนนทองอ้อมไปหนองจองไปหนองแปะพุ่นแหล้วเนาะ
แม่นครับ
แต่ว่าเขาก็บ่รู้ว่าเขาสิจบอยู่หมายใดเนาะ
แม่น
ก็ไปลุ้นไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดหยังแหน่จ้ะ
แม่นครับ
ไปจ้า ดอกเล็กของเราจ้ะ เฮาก็สิเอาเบิดทุกเห็ดที่กินได้นะว่าเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเห็ดยามนี้แกงแซ่บจ้ะดอกแข็งงาม มันมันเต็มตาล้นตาได้หาไปค้อนมาบานเด้อ แม่นบ่ อู้จูม
นี่ดอกนางสำครับ
หลังสำข้าวดินนี่แน่เนาะจักหน่อย
แม่นครับ
ทำไมเพิ่นออกคือทุกปีเนาะช่วงอากาศเย็นๆจังซี่จ้ะ แข็งงามคักเห็ด
ขาลายเลือดครับ
อืมดอกพอดีแข็งนะบ่เนาะ
นี่
พี่พี่ เฮ็ดยาม หนาวนี่แกงแซ่บแฮงเด้อจ้ะ
เห็ดเห็ดหมอกนะครับช่วง
แม่น
อืมเป็นขาลายเลือดครับ ดอกงามครับ
ดอกนึง
ปุ๊บปุ๊บ
กำลังออกเนาะ
ติ๊ก มีครับ
แต่ว่าก็ออกบ่บ่หนาบ่หลายเนาะ
มีครับ
พอได้เก็บได้เล็มอยู่ดอกจ้ะ
ขาลายเลือดนี่ครับ
ผุดอยู่ไหนบนโลกนี้เลยเปล่า โอ้ยงามเองเนาะ
นี่ครับ
อีกนี่คนนี้เหรอมา
โอ้ยนั่งแบบนี้
มาดู
บาทเลย
สองบาทจ้ะ
บาทเดียวโอ้
นั่นน่ะดอกใหญ่เลย
งามครับ
อุ้ยคุณน่ะ
แกงแสบแห้งเลยครับ
เฮ็ดอย่างเนาะ
แม่ครับ
ขาวดิน ดอกงามคักเนาะ
แม่ครับ
โอ้ยงามคักจ้ะ อืม งามแฮงเลยบ่
ขาเป็นไง ดังเขียวครับ
รู้เป็นจูมเพิ่นคืองามแท้ ลุกลุกลุก
ยังได้บ่
โอ้ยแข็งดีขนาดพี่จูมเพิ่นเนี่ย น่ะ โอ้ยแห้ง หลังเขียวมันไข่เขียวเนาะ
แม่นครับ
เห็ดหลังเขียวนี่รสชาติมันก็คือกันล่ะจะกับพวกขาวดินเนาะ
แม่
อุ้ยอยู่ไหนเด้ ออกบ่ได้บัดนี้บ่าวเอ้ย อุ้ยขาอวดแฮะ
ต้นก็น้อยครับ ต้นน้ำอ้อยครับโอ้ แกงหอมเลยครับ เป็นน้ำอ้อย เห็ดผึ้งดำครับอันนี้
เป็นหมูเลยเนาะ
เป็นหมูเลย พี่ ย้ายมาพี่ครับไป พี่เห็นเป็นคนอีกครับ
จะไป
เก็บเลยครับโอ้ย
แกงเสียบแห้งเด้อจ้ะ
แม่นครับ
สีบ่งามแต่ว่าแกงนี่หวานหยำกึดกึดกึดอู้แซ่บแซ่บแซ่บ เอาจะ หมอหน่อยก็น่าหมดเลย เอานะ เรามาแห้งให้เพิ่งดำ ไม่ได้ม่วน
แม่น
ตัวนี้ว่าแม่นนี่ปะโก
ต้นมะแม่นต้นมะกอ
เจอกับตัวข่อย โอ้ยงามแห้ง
เป็นขอนอครับ ดำครับ ดอกงามเลยตุกตุกเลย นะ ผึ่งขลายสองดอกนี่ งามคัก
อย่างเนี่ย
แตกเบิด ผึ่งไข่ดี
โอ้ ยก็ถือแดดถือลมเนาะ
แม่น
แต่ว่ายังแข็งอยู่จ้ะ
แกงเสียคือเก่าครับ ไข่ครับโอ้เป็นถึกแดดล้าง ถึกแดดถึกลมล้างเปลี่ยนสีเลยครับ แล้วก็ยังแข็งดีครับผมใต้ท้องงามๆ เงา
จักอี
โอ้ย
เฮ็ดเพิ่งไข่จนว่ะ
หลังมัดเนาะ
แม่แล้วน้องปกไว้หลายมื้อแห้งเลยจ้ะเนี่ย ว่ามันนี่คันแม่นฝนตกใส่นี่
โอ้นะ
เฒ่าแล้วเนาะ
นี่
พี่น้องเพิ่นก็มาเอาอยู่ดอกอื่นแต่ว่าดอกนี้
พี่น้องมาเห็น
บ่เห็นแต่ของเฮาเซ้ยแข็งงามซัก เอา
โอ้ เอาได้บ่สนองบ่เอาแล้ว
อืม บ่เอาดอกก็ยัง เห็นมีสี่ดอกจ้ะ งามเลย ได้พอดอกนี่ โอ้ยได้อยู่ ไปแกง
สองงามเลย ไปละ
โอ้ โห อุ้ยที่หามขึ้น
นี่คือเด้อ ปวดข้างใน
เห็นอยู่ดอกนี้บ่เห็นดอกนี้ โอ้ย ดอกเป็นมูเป็นมูเลย ดำจ้ะ แล้วนี่
เป็นขาค้นครับ อืมงามเลยคุณ ดำครับ
นี่สี่ดอกจ้ะ โอ้ยตกใจหมด
หัว
ใช่ดอกนี้ ดอกที่หก เก็บพอดีเลยนะวะเนาะ
แม่นครับ ดอกงามขนาดเลย เป็นน้ำอ้อยครับ เห็ดแดงครับ
เดี๋ยวน้ำสำเนาะ
แม่
ดอกแข็งงามขนาดจ้ะ อุ้ย เห็ดผึ้งน้ำอ้อยเนาะ
แม่นครับ
บางคนมันก็เอิ้นเห็ดผึ้งหอมจ้ะ
แกงแซ่บทั้งนี้เมาบ่เนี่ย
ใช่ล่ะ บ่เห็นเนี่ยมันในบ่กอ
น้องหน่อยนี่ โอ้
แกงหวานแกงหอมเนาะ
แม่นครับ
โอ้ย
ขนมอ้อยครับ
น่ะ
แกงแซ่บแกงหอมดีครับ
อุ้ย อึ๊บพุ่นน่ะ เป็นไงเนาะ ไปนั่นนี่ ดอกนี้ ดอก ออกลายก็บ่ออกลายเนาะ
แม่น
อืม งามบ่
ดอก ปุ๊ก
เคยออกประสันเนาะ
อืมมันมีเสือเป็นยังไงครับ
ไปเลยกันเนาะ
เสือตาตาพี่ได้นี่เอาไปกินว่า
โอ้ยมาเตะแข่งแท้
แดดดิ
มาทาโลสันบ่อากาศเย็น
เบิดเบิด เบิด โลสั้นเบิด
เบิดเลยบ่เลยเบิดโอ้เสือไม่เพิ่นนี่เลย
ตาเงินเดือนอยู่
เห็ดตรงฝนเนาะ
แม่น ตัดเอาเลย
เอาแต่ดอกเพิ่นเนาะ
แม่น
ว่าขาเพิ่นสั่นจ้ะ แกงแสบคือกันเด้แต่ก็เฮ็ดบดมาเนาะ
แม่น
ได้ไปใส่บ้าน
เนี่ย
เปลี่ยนโซน พาลงไป ไต่วัดไปละจ้ะเลาะไปเบิ่งห่ม เคยได้เคยมาเพราะว่า เฮาไปเลาะมาหลายห่มบางห่มก็บ่มีจักดอกจ้ะ
อืม
ก็หายับมาเรื่อยๆตอนเฮามาอยู่ แถวไต่วัดหนองจองจ้ะ
ไปวัด พี่น้องกัน
ก็มารออยู่หนองจองไปรอค่ำเต็นก็ได้บ่หลายเนาะ
แม่นครับ
ก็สิไปเลาะลงไปเรื่อยๆมาไต่วัดนี่ลงไปนี่ล่ะจ้ะพุ่นละออกไปพุ่นละ สะพานดิงดองพุ่นมาจัก
เฮ้ยออกไปอีกเลย
<laughs> เดี๋ยวสิไปแนวใดแต่ว่าพี่น้องเฮา เพิ่นก็ได้หลายเนาะตายใหญ่แต่ว่าก็เป็นเห็ดรวมๆแหละจ้ะเห็ดแดงเห็ดขาวดินเห็ดหยังทุกเห็ดเนาะ
หลายอยู่ครับ เฮ็ดร่วม เอาเบิดคู่เฮ็ดพุ่นวะ
เพราะว่าช่วงนี้เห็ดเพิ่นดอกแข็งเนาะ
แม่นครับ
เห็ดดอกแข็งดอกงามจ้ะเป็นพวกเห็ดแดงเห็ดขาวดินนี่ดอกสีแข็งสีงามเบิด คันเห็นก็ว่ามันได้ทุกดอกเนาะ
แม่นครับ
บ่ได้ทิ้งเลยแหละจ้ะเพราะว่าเพิ่น แข็งงามแห้งแล้วก็เป็นเห็ดช่วงนี้เป็นเห็ดที่แกงแซ่บเนาะ แต่สิพาพี่น้องลงไปน้ำทางนี่ล่ะจ้ะขี่รถ
เลาะลงไปพุ่นละครับใต้วัดพุ่น
วีวีวีลงไปพุ่นเลย <laughs> เฮ็ดก็สิบ่เต็มที่ปานใดเนาะ
แม่นครับ
เฮา บ่ได้ไปสั่งหอมย้อนว่า เฮาไปบ้านมาเนาะ
แม่น
แล้วก็มาฮอดห้องก็เดึกแน่แล้วก็นอนตื่นสายจ้ะ ก็เลยว่าเออไปรอเบิ่งแถวโนนทองหนองจองพอได้พ้อพี่พ้อน้องเนาะจ้ะ ไปเดี๋ยวพาพี่น้องพุ่นละจ้ะไปพุ่นละย่างวีวีไปพุ่นละจ้ะโอ้ขี่รถขี่รถมันย่างไหม
ขี่รถแล้วลงยาง
ย่างก็ได้
อาจจะ
พี่เสียงพี่น้องเขาก็เอิ้นกันหลายอยู่เนาะแซวๆอยู่จ้ะ
แม่นครับ ไปก่อนได้อเพิ่น
ไปซะกันไปมันแล้ว
ครับ ลงมาหอด หมเห็ดแล้วครับอีกหมหนึ่ง ครับพี่พ่อน้อง เวียเข้าไปเบิ่งอีกนะครับ สาวน้องกำลังย่างออกก่อน ให้เราแวะไป เรื่อยนะครับลงไปอีก จนคุณหอดทางออกเมื่อนะครับทางเลาะวัด เฮ็ดก็หายากแล้วครับ เริ่มห่างแห้งแล้ว ยังไงสาวน้อง ลัดทางเลย สาวน้องว่าลัดทางเลยจ้ะ เฮ็ดหยังลัดทาง
เป็นอย่างนี้มาเมื่อวันจะมาถึงที่กลางทาง
โมมาดอกไม้ไม้หลับเนาะ
นี่ว่าจะเป็นรับ รับหนีรับผ่า
<laughs> ไม้ ไม้รับสุดยอด นี่นะ
โอ้ งอหลุดเลย
โอ้ดอกงามครับ
นี่ เอาคือเก่าเห็นยามนี่แกงยังงามอยู่เนาะ
นี่ครับ
เพียงแต่ว่าเพิ่นถือแดดถือลมเนาะจ้ะ เพิ่นนี่เป็นยังไงคือสีเนี่ย
โอ้ตากแดด
โอ้ย
แข็งบ่
แข็งเลยเปล่าแต่แต่ดอกเพิ่นขาเพิ่นเหี่ยวแฮะ
เอาไปแกงครับ
เอาไปแกงกินเจ้าของเนาะ
แม่ครับ
โอ้ยขึ้นล่าเต็มเลยโอ้
โอ้
โหหลายแห้งตัวไรแต่ว่าสิบ่ได้ทุกดอกเด้อจ้ะ
ไม้ ไม้
อันนี้ก็แข็งอยู่เนาะ
แข็งอยู่
เอาไปไว้
ไปละ
พูดไม่ได้คนเดียวเปล่าสิฟ้า โอ้เสียดายเด้อ เพิ่นขึ้นล่าเนาะ
แม่
เรียบร้อย
โอ้ยหมูนี่ มันสิเป็นสาวสามสิบพุ่นบ่ คือเก่าพุ่น สุดนั้นเขาเก็บเท่าไหร่หมดสุดน่ะ
มันก็ได้ โอ้ยอุ้มอุ้มข้างหลัง
เฮ้ยมันอุ้มอยู่
โอ้ยแม่นอนถึงเนาะเป็นตาแล้ว
อืม โอ้
แต่ไม่เกี่ยวเลยว่าแต่ว่าหม่อนเลย โอ้เฮ็ดทาง หาเจ้าของจนหวานเนาะ
อืม
ข้าจะไปรอเขาดงนี่มันสังหอมพี่พี่มานี่
เก็บมาโลด
พูดทั้งผุดก็มีอู้
อืม เดี๋ยวจังไป
โอ้โหเสียเลย ทั้งผุดก็มี โอ้เน่าไหล
โอ้ เอาหลายคัก
ไปหันไปหันไป เน่าขนหลานได้ละมันจะได้ออกหลาย
ได้หลายแฮงครับ
เพราะว่าทำไมย่ามฝนนี่
โอ้ทั้งเทิงดอกไม้ก็มี
ทำไมย่ามฝนนี่ บ่ได้บายพะเนาะนี่เปื่อยถึงหมดเนาะ
แม่น คุณดอกไม้ครับ คุณอยู่เทิง
เราจะไม่เห็นบ่
นี่ดอก
นี่บ่
เออดอก
ข้างหลังยังเพียบเลย อันนี้บ่ได้นะพ่อ
อะไร ดอกไหนก็สิได้บ่นี่ ได้ดอกหนึงบ่จัก
นี่ได้ดอกไต่ ดอกทุ่งมาได้ ใช่พี่น้องเองกันสิ เราจะดอกมันเอาเนี่ย นี่นี่ เกือบ
อืม
เดี๋ยวหัว
โอ้ย
จนหลุดเพราะว่าใหม่ เพิ่นทับเขาเก็บไปแล้วเขาบ่ได้แนมเบิ่งกากลับมาจึงแนมเห็นเนาะ
นี่ครับ
ใหม่หนีบหัวเพิ่น
เป็นคักฝนครับ ดอกงาม นั่งยังบัด
เขี่ยเฮ็ดกันจ้ะ คัดแยกเฮ็ดกันโอ้เฮ็ดเราก็ได้หลายคักอยู่เนาะ
เฮ็ดเท่าไปหลายเด้อครับผม
ว่าตาหน่อยๆที่ออกมาได้หลายแห่งแท้
โอ้ย หน่อยจังไหนตาเพิ่นปากกว้างว่าซั่น
อยู่นั่นน่ะ
เฮ็ดเผิงดำเฮ็ดเผิงขาลายเลือด เฮ็ดลังเขียวเฮ็ดเผิงไข่
เฮ็ดน้ำอ้อยเฮ็ดเผิงข้าวขนเนาะ
แม่นครับเฮ็ดข้าวดิน
ข้าวดินแน่เล็กน้อย
แดงลังสับ
เฮ็ดน้ำอ้อยเฮาอุ้ยได้หลายเติบอยู่นี่
โอ้เป็นเห็ดเกียงแสบๆเลยครับ
นี่เขาก็สิ คัดดอกงามๆเนาะ แพ็คมาจ้ะดอกเดี๋ยวบ่งามมาล้านก็กิน
ตะเกียงครับ
แต่ว่าดอกดอกใหญ่เขาก็สิเอาอยู่ผู้ใช้สิเป็นดอกแข็งๆเนาะ
แม่นครับดอกใหญ่เป็นแข็งก็บ่เป็นหยังครับแกงแซ่บคือกัน
เฮ็ดหยังโอ้แซ่บทุกชนิดทุกดอกละจ้ะว่าจะเพิ่นบ่เน่าเนาะ
แม่นครับ
อืม เดี๋ยวจะใส่กระตาหน่อยนึง ว่ากระตาหน่อยๆเว้ยเทออกคือหลายๆเด้เนาะว่า
โอ้ย บ่น้อยปานใดน้อยจังได
นี่จะใส่ก่อน คัดแยกก่อนจ้ะ เห็ดนี้ แข็งดีแห้ง
แข็ง
เพราะว่าเป็นเป็นเห็ดน้ำหมอกเนาะ
แม่นครับนี่ดอกว่ะ
กินไปถือฝน
แกงกระแซ่บ
นี่ แกงกระแซ่บ
เพราะว่าเพิ่นบ่มีน้ำฝนอมอยู่ในดอกเพิ่นเนาะ
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเห็ดเบิ่งไข่เฮานี่แข็งแก่แดเลย นี่หวานหอมคือเห็ดพออ่อนนี่เนาะ
แม่นครับ
แซ่บอีดี เดี๋ยวเราก็สิคัดเอา ดอกบานดอกจูมแยกออกจ้ะ อะไรกันได้หนอ
อ่อนเอาไว้ใส่ตาหนึ่งจ้ะ
ก็สิได้อยู่ ตากลัวๆเนาะ
ตาก็กลัวนะครับ
เฮ็ดเฮา เพิ่นดอกใหญ่นำเนาะ
แม่นครับ
ดอกใหญ่ก็ได้ขึ้นตาไว้จ้ะ ว่ามื้ออื่นก็ยังบ่ทันฮู้ดอกจ้ะว่าสิไปไสกัน ไปเบิ่งทั้งสังหอมคือเก่าบ่จักหรือสิไปจั่งใดเพราะว่า อยู่หนองจองนี่เบิ่งแล้วเป็นเฮ็ดห่างกว่าสังหอมบ่เนาะ
ห่างอยู่ แต่ว่าสังหอมบ่ค่อยมีหลายเห็ดปานใดเด้อบัด
แต่ว่า สังหอมนี่ก็สิเป็นเฮ็ดเผิง เผิงหยังเกาะ
เป็นกระดง
เออเผิงกระดง มันละจ้ะหลาย
แต่ว่าห่มเห็ดขลายเอาบ่ค่อยหูเนาะ
ตัวนี้ไว้ใส่ตาไหม ในโพด ก็จะมีนี่จักมือสิพาพี่น้องไปหาเลาะเล่นน้ำอยู่ดอกเนาะ
แม่น
ใส่ตุ่มใส่ปลา
คือบ่แน่ก็สิไปหาใส่ตุ่มบ่ยาก
ใส่ตุ่มบ่ได้ใส่ โดนนะเนาะพวกพี่น้องเพิ่นใส่อยู่หลายรอบนะเฮาบ่ได้ใส่พอเทื่ออยู่
แม่น
หมายที่เฮาเคยไปใส่ แบบสิคันพี่น้องเพิ่นบ่ไปใส่ก่อนก็สิเข้าดีดอกเนาะเพราะเพิ่นส่วนนั้นปลาหลายแล้วก็ตัวใหญ่เนาะ
แม่นครับ
ถ้าคันพี่น้องใส่ก่อนก็สิเขาแน่แต่ว่าก็สิเข้าบ่ บ่หลายแห้งแต่ว่าพออยู่พอกินก็เอาเนาะ
แม่น
แต่จังเบิ่งมื้ออื่นพุ่นล่ะจ้ะเฮาจังเดี๋ยวมาเล่นคุยกันก่อนสิไปไสมาไส เดี๋ยวสนุกจัดตะกร้าก่อนจ้ะ
ครับผลงานของเรามื้อนี้ครับ
นี่เฮาก็ มานไปเกือบสองตายเนาะบ่าวเนาะ
แม่นครับ
ตาที่เต็มๆนั่น เป็นเห็ดเผิงเนาะ
เป็นเห็ดเผิง
แล้วก็สิมีเห็ดลังเขียวแหน่กับเห็ด แดงลังสามเอาขึ้นใส่ให้เพิ่นมีสีสันจักน้อยจ้ะเพราะว่าข้างบนเฮาส่วนใหญ่เป็นเห็ด
ม่อน เห็ดเผิงดำกับเห็ดเผิงคาราเดือดครับ
แม่น แม่นจ้ะเห็ดสองชนิดนี้เวลาแกงแล้วเพิ่นสิออกดำเนาะ
แม่นครับ
แต่แซ่บจ้ะโดยเฉพาะเห็ดเผิงดำนี่เคี้ยวกรุบๆดีจ้ะแล้วก็หวานเนาะ
แม่น แม่นครับ
อาจสิมีเป็นเห็ดเผิงไข่นำเนาะเห็ดเผิงไข่เห็ดเผิงน้ำอ้อยเห็ดเผิงขาขนนะจ้ะ
ไข่นี่ แม่น
อยู่ในกระตาที่เต็มเนาะ ส่วนกระตานี้สิมีเป็นพวกเห็ดเผิงก็มีเล็กน้อยเนาะ
เห็ดเผิงก็มีบ่หลายครับ
แล้วก็สิเป็นเห็ดข้าวดินแหน่เห็ดหนอกคีบเฮาเนาะจ้ะ
แม่นครับ
แล้วก็สิเป็นเห็ดแดงลังสามเห็ดแดงน้ำหมากดอกสองดอกจ้ะ ก็เป็นเห็ดรวมๆเนาะ
แม่น
อันนี้ก็ถือว่าหมานพอได้อยู่ได้กินอยู่จ้ะเพราะว่าเฮาก็เข้าป่าสายๆเนาะ
แม่นครับ
เฮาก็พาพี่น้องมาสองหมายเนาะมื้อนี้
แม่น
หมายแรกเฮาเริ่มอยู่ที่วัดป่าโนนทองแล้วจ้ะ
แม่นครับ
เฮาก็ออกมาค่ำเต็นมาจบคลิปอยู่
ใต้วัด
ใต้วัดหนองจองเนาะ
แม่นครับ
ว่าสิไปฮอดหนองแปกบ่ฮอดจ้ะเพราะว่าเฮาก็เห็นพี่น้องเพิ่นเลาะนำเนาะ
ครับพี่น้องเพิ่นหมอดเพิ่นย่างเพิ่นมารถใหญ่ครับเพิ่นก็ย่างเลาะอยู่
แม่นพี่น้องเพิ่นมารถใหญ่เพิ่นจอดไว้วัดหนองจองเนาะ
แม่น
แล้วก็สามารถย่างไปทะลุไปได้เบิดแล้วจ้ะไปฮอดหนองปงหนองแปกพุ่นเนาะ
ครับ
เพราะว่าป่าเพิ่นเป็นป่าติดป่าต่อกันนะจ๊ะ
ขยันย่างเนี่ยครับ
แม่นแต่ว่าเฮาก็มานพอได้อยู่ได้กินคือเก่าละจ้ะมื้อนี้
แม่นครับ ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะรับคลิปใหม่ๆจากบ่าวราญครับ
จ้าวันสนองขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้า ขอบคุณความฮักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องป่านั้นหลายเด้อจ้ะ จะพบกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้เราสองคนลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าอยู่ดีมีแห่งร่ำรวยร่ำรวยจ้า